ออกโทรศัพท์
อ่าเอาเอาคลิปอันนี่นะนางเบิ่งคลิปไอ้เตียงแล้วเรื่องไอ้อาจก็เว้ยบัวคำป้าบัวคำนั่นอ่าเพิ่นก็พอดีว่า เด็กชื่อว่าอย่างไดเนาะอ่ะเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย กระเจ้าเห็นมุดแล้วว่าซั่นเนาะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อกระเจ้าเห็นมุดแล้วบ่ท่ามึงเอาลงซ่อง ดอกว่าซั่นซ่องเบาเตียงกระเจ้าติดตามลายก่อนซ่อง มึงอีก
เออเนาะก็
อ่า
ก็เจ้าบ่ได้บอกเพิ่นบ่ว่า เอฟ ซี เพิ่นน่าสิเห็นแล้วในช่องบ่เตียงสินะแต่ว่าเจ้ากำลังเห็นเนาะ
เอ อ แม่นแล้วก็ยังบ่เบิดอีกได้บ่ตาเอ้ยว่าซั่น บ่มีปัญญาเฮ็ดซ่องตัวเองเศร้าซา
เราผิดกันปึ๊บ ถ้าผิดกัน ในเราสองคนโดยที่บ่มี อ่าผู้ใดถ่ายคลิปโดยที่บ่ได้ออกช่องไผโดยที่บ่บ่มีไผฮู้นี่ก็บ่มีคนด่าเราเลย
บ่มีไผจักอีก
ก็ฮู้สองคนแม่น
เออ
ถ้ามีผู้ถ่ายคลิป
ฮะโอเคพี่น้องเนาะเปิดภาพมากับพุ่นเนาะ อ่าท้องผ้ามืดกำดำเขียวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฟ้าฝนส้นทานพี่น้องเอ้ย อ่าคือสีตกอีกแล้วล่ะพี่น้องเนาะ อ่ามืดครึ้มมาอีกละ เอ้าตอนนี้ก็ยังอยู่ทางด้านเฮือนซ่านน้องบุญทวีเด้อพี่น้องเด้อ เอาก่อนอื่นเบิดขอกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดี กับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี กันมืดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย หาจึงได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมาเวียดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็นี่ละเนาะยังอยู่ ทางเฮือนน้องบุญทวีเพิ่นพี่น้องเอ้ย พากันคนบล็อกพี่น้องเนาะคนบล็อก คนบล็อกเขาเฮือนพี่น้องเอ้ย คนบล็อกคนยังเขาตะลุ่มตะรางนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นปูนเป็นยังกะนี่แหละ เจ้าที่แน่ๆนี่พังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีข่าวดีเข้ามา บอกหรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ยพังเบิ่งเนาะรุ่นเบิ่งรุ่นชมน้ำกัน ว่าทางหมอตาเพิ่นชวนย้ายบล็อกย้ายหยังนี่ละเนาะ ว้า ปาโต จังไดบัดที่นี่เช้าเมื่อยบ่ เออ พักเที่ยงเนาะ
แดงเพิ่นก็จะว่าง่วงเบิดเลยบ่เวียด
อยากปิดกินแล้วได้น้องบุญทวีแล้วนะฮะ
จะอยากวะ
ยัง
แม่จะใส่คูเนาะ
ใส่ใส่ปุ๋ยป่ะ ไม่ใช่ปุ๋ยฉีดยา
ฉีดยากันแมลง
อืม
เออมันกับคนสิบ่ตุยบ่เนาะ
บัว มึงจะเอาไปล้างกินเลย
เออ
จะอยากบ่
พอดีเอ้เนาะ
เอามีตัดมาตัดกินเลย
อ่า
จะเอาวะ
เออเอาอยู่เอาอยู่อย่าปากอย่าปาก แม่เจ้ามาให้บ่ มาว่าสิตามเอ้ยมักแตงไปใช้เพราะว่า
อันนี้ไอ้ปูนั่งใช่ท่าน
ฮะ
ปูใช่มันทั่ว
เลย
แต่ว่าห้า
อื
เจ้าเมื่อใหญ่แล้วบ่ไข่เลย
ม
ฮะ
ได้ลูกแล้ว
ไข่เลยให้ลูกเลย
ได้ลูกแปด
ได้ลูกแล้วท่านก็บ่ถามสายเพราะแล้วว่าสิเอาบ่อ่ะ
เออวะ
มึงเจ้าได้ตัวตะ
จอกโตเป็นตุยเบิดแล้วบ่
สิบสองวะ
สอง
สอง
เออ
ก็เลยนั่นก็ของเจ้าอะ
ของข่อยได้ของข่อยได้แปดตัวตายเหลือสามตัว
ตัวขี้ลายต้น ตัวขี้ลายเขาได้ลายกับตัวดีตัวงามเนาะ
เออ
เห็นวะ ของเฮาเรือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวมันหับตายมันได้ลูกสองเทื่อแล้วไอ้เอาเมื่อนั้นมันหับตาย
ของของเฮามันยังไม่ได้ลูกมันหากะสิไข่
อืม
ไก่มันน่ะหลายอยู่แต่มันบ่เบาะ ยามฝน
อืม
ไก่เฮาให้กระเตะกับมือไก่ผูครับ
แน่
ไก่ผูตายมันเสียจะมันไปไหน
ไอ้เจ้า
โอ้ยเนาะ
เน่เชียว
<laughs>
เน่ละเอาอย่าง
ฮะ
เน่
เป็นหยัง
แม่
เออ
ไปพักกันครับ
จะเอาบ่
บ่ไว้ตามรถเจ้านะ ไว้ไว้ตามช้าจอย
มักแตงมันหวานมักแตง
หวานดิ
อืม หมักไม่ไหวสนิงกับหวานเนี่ย
อืม ยอมเป็นวัดพี่น้องเนาะเห็นอย่างเป็นวัดสืบมูกี้กี้โย
เขาก็เป็นวัดนะไปกินหมักลำไย ไปกินอยู่อยู่บ้าน
เอ่อ ให้กินหมากลำไยแล้วชื่อหมากลำไยสองโลเมื่อวานนี่เมื่อปั่นกันกินคนในเถียงหาหกคน ยังเป็นวัดอยู่ แม่นกินหลายกว่าหมู่บ่
เขาเป็นวัดมาแต่มือมือนะพูดแถมเฮาลินเฮากินหมักลำไยแล้วค่ะลูกไปลินน้ำเขื่อน
อื
แล้วก็เป็นไข่เลย
ม อ่า กี้กี้อยู่จังว่าโอ้ยจนเมื่อยแล้วนี่
ก้อนบาทนี่
ระวังแม่ให้เด้อ
เฮ้ย บุตรกยาดุ บุตรกยา
เจอแม่มาว่าอยากตำด้วยว่าฉันให้พิษมักแตงนี่ อ่าเราไม่แช่ตีก้นเห็นอะไร อ่า
คารามาไปแล้วได้กินนะเสือ
อืมอยากก็ต้องว่ากับแม่ก่อนได้เฮ้ย เพิ่นง่วงบ่กินเฮงดกนะน้องๆเนาะ
พี่ตะกี้ อบเลย
เออง่วงกินหลายเติบเนาะ
อบจอดเลยกินเบิร์ดสี่เครือใหญ่
สี่เครือ
เครือใหญ่เลย
อืม
เครือกุ๊กมันนะหมดเลย
อ่า
เด็กเครือกุ๊กมันนี่
อืมเบิดสี่เงา
เงามันมีแต่หมักแป้งน้อยๆ เต็มมาเลย
เออ อันนี้จะปลูกหยังอันนี้
ปลูกทั่ว
ปลูกถั่ว
ตาเมื่อเลยว่าตาเมื่อเลย เดี๋ยวนี้หัวตาเมื่อมาเวียแล้วก็ลัดนี่ละ
อืม เมื่อก็อยู่นี่แหละกินตำมักตองแตงกับซุมเจ้านี่แหละ
เด็กตัวนี้ก็บอกว่าบ่อยาก
อืมปลูกหยังอ่ะนะ
ถั่ว
ถั่วไฟปลูกตัวนี้
แม่
แม่จะปลูก
หนึ่ง
อืม ปลูกไปเนาะ ถือว่าหลังคาห่มหลังคาเฮือนนี่ปื้อเนาะน้องเนาะ
ต้นหอยา
หลังคากระตูบห้อยมันหัวเอ้เนาะ
หนึ่งยา
อืม รู้อ้าลงแล้วนี่เนาะ เฮ็ดจังได๋ซะ ว่าจะได้อยู่เฮือนใหม่อันหน้าฝนก็ไปอยู่ซ้ำเนาะเออบุญบุญยังบ่หลาย
ลงมาไม่ไปใช่น่ะ มาจับเด้อ
สิพากันไปลิ้นบ่ไปลิ้นระวังอย่าออกทางได้
นี่จะไปเอาถูก พอต้นนี้ใหญ่เลยผมเอาไว้นำเอาเขา
เออไปยังไกลแท้
เขาอยากจะโหลด เขาอย่างแค่พังมานี่แหละเขายันโหลด
เออระวังรถโค้มได้ ไปถนนทางทางใหญ่
ไปปะกัน
อืม ไปทำกันผัดแยกทางกันดิ
เลย
โอ้ยเนาะ ระมัดระวังยากไปนั่งห่มก่อนเนาะเออ โอ้ลมถามไทยก่อนพี่น้องเลย
ถ้าเบา ไปขึ้นไป กุบเงียบไหม
แดดลีเนาะน้องเนาะ
เลย
อันนี้บ่แม่แมวนะ
เลยลูกมันยังไม่มี
เอ้าบัดลูกมันสองตัวนี่จ้ะ
ใช่ลูกมันบ่แม่นลูกมัน
แม่นะ
เอ่อคนละตัวบ่
อยู่วัดนั่นเด้
เขาเอามาผิด
บ่
มันยังบ่ได้ครับ
ลูกมันอยู่วัด
อ่าไหนบ่อยู่
ยังบ่ได้
วันนั้นว่าแต่แมวเพิ่น
เด็กยังบ่ได้ หัน หัน ห้องไง
อืม
ยังบ่ได้
ความงานกินลูกโนโน
ใช่หนูด้วยจ้ะพากันเผากันจี้นะแม่
เอาเวียนไง
หนูน้อยกินนะด้วย
เอ้าแม่มันได้
โดย
เดี๋ยวไว้ถิ่มเลย
คอมัน
กิน
เวียนแนว
หนูน้อยเลยแมวน้อย
เอ้าว่านอกมันเลย
ที่ว่าแม่จ้างด้วย
เลย
นอกมันยังเหี่ยวเวียนคือเก่าอยู่
กินหนูน้อย
ไว้แม่มันเราเอง
อืม
แม่บอกขอบอยได้ไหมพี่
เอามาดังไฟเผาพากันปิ้งกินนั่นแหละ
ตุ๊ดตุ๊ด
ปิ้งเป็นอยู่ดีปิ้งหนู
ไปสอนแมวเต้นกันมาเข้ามาไปเต้นที่นี่มาเดี๋ยวสอนแมวเต้นเองมามา
อ่า อย่าญาติกันอย่าญาติกันอย่ามันคบมันยุ่มเห็นอะไรหัน เมียงอันนี้
ตึ้งตึ้งตึ้ง
อื
พูดแมวเต้นเอง
ม สัมภาระ
จุนลิ้นน้ำปลาเออเล็กน้อย
ตึ้ง
เฮ้ยกี่ขนมขนมปลา
อืม
เขาก็ยอมแล้ว
กินขนมกับน้ำปลา หนึ่งกระเต็กเข่าบาดนี่เนาะเลือดเตือดเตือโอ้ย
เอาเด้อเอาไปนี่
ตึ้ง
เอาลงเลยนี่นะ
ตึ้ง
นี่มาเราจะหาเฮ็ดเข้าไป
โอ้จะ
อืมถึงเสแล้วแหละ
ดวงเอานี่
โอ้ทะเลปนาจะช่วยดิน
เก็บพากันไปล่างเด้อ
อย่า
แม่แม่กู
ลุย
เหมือน
แม่แม่
แมวไผ่จากกันเหมือนแมวเจ้าเอา ฮะ
มันเอิญนะเขานี่
ถือว่าบล็อกนะบัดมันหมๆจึงเฮ็ดได้น้องเด้อ
โดย
ตอนแดดที่เช้าเมื่อยก่อนหรือว่ามื้อใดบ้าง
เลย
มื้อใดว่างยังเฮ็ดจึงเคลื่อนยังง่ายมัน ดินโดนคือกันมื้อใดเฮาบ่ได้หยังเชิญ
หนูมีเลย
จังแปลง แต่ว่าคือว่าได้เจ้าผู้เดียวซ้ำจักอันใดสิเอาซองเอ่อพระองค์น้อยนี่พร้อมไปนำถนนหนทาง อ่าช่วยรถเหยียบรถโคม ระวังไหน
กี่เลยไปไปจะหอดกูวิ่งใหญ่นะพู
เบิ่งนะ ผู้นี้เองไปเป็นผู้นี้ เอาเอาโซ่มาลามไว้คืออันเอื้อยน้องอเบยนี่บ่วะ เอาบ่โซ่มาลาม ล็อกใส่กับเสาเถียงโลด
เอาบ่ครับ อืมหลอก
จังไปบ่เป็น
อืมก็ได้
เนี่ยเอาเชือกมัดแข้งไว้โลด
อืมพาไป พาพาไป
ใส่ผ้าผ้าไปก็ล็อกใส่ผ้าแป้ศอกไว้โลด แป้ศอกกกเสาโลดผู้ใดพาน้องไป
ตะกี้นี่พาไป
ถนนหนทาง
ดวงนำไปนำกันเมิดเลย
อื
ไปพะเยทางกัน
ม อ่า
ให้จะเฮาแหลนไปทัน
ท่านน่ะจะไปฮอดไส <laughs> ระวังแหล้วเจ้าเป็นอ้ายเนาะเบิ่งน้องแหล้ว เป็นหันเป็นหนีมามันยากแล้วปัดนี่ ไผสิเอาวัดเอาไอ้น้ำนี่สิปันให้นี่
เฮาก็เป็น
<laughs> หาก็เป็นมืออัน เช่านี่ ควัดทานขึ้นมาเลยปีดปีดเลยโว้ยว่ะ เก่าท่ายลี
เฮาก็เป็นยังบ่เศร้า
อืม เอาบ่ เอาบ่วัดนี่สิปันให้นี่ <laughs> เนาะ ขึ้นแนวเป็นพี่น้องเลย เตียงกับบ่มีแนวมุงเนาะน้องเนาะกันมีแนวมุงใครดอกมันจังบ่ดอกบ่ด้อย
เดี๋ยวนี้แจ็คจะเอาเขาห่มเลย
คันว่ามันล้มหนีว่าย่อขึ้นมาไว้นี่เนาะ คนก็นั่งอยู่เทิงรถก็บ่เป็นหยังดอก
ผูกไว้บ้านอยู่ ข้างหน้าก็ได้อยู่เนาะ
ทนายใช่
ข้างหน้าก็ขอเลย
โอ้ยบัดอันตีนมันยังหน้ามันกระดอกคือเอาแล้ว
เออว่ะเอาใหม่ห้องขึ้น
เออ
หาใหม่ไปห้องแล้วก็ตั้งขึ้นทัน
เออจักแล้วบ่ติ่งปลาเข้าปลาน้ำเจ้า
ไปเบิ่งก่อน
เออ ไว้นี่แหละหาแนวปกเอา
เอาพย่างมามือ
ห้องเอาดินบล็อกมาห้องตีนมันสี่ก้อนฮะ
เฮ้ย
เบิดสี่ตีนนั่นแหละกะ
ตีนละสองก้อนเนาะ
พอ อืม พอน้ำบ่ซึมว่าซั่นแท้พอน้ำบ่ซึมขึ้นตีนมันเดี๋ยวมันสิดอก มันดอกนี่ยากได้บัดที่นี่อ่าเพื่อสิเฮ็ดได้หาได้บ่ได้เป็นไงนี่ห้าแสนพุ่น
หาเซนโห
บ่ได้แม่นราคาถูกๆอ้ายพี่น้องเอ้ย ช่วยสิพากันกินข้าวกับหยังบัดนี่
ทอดไข่แล้วกินแล้วนะ
กินแล้วแหละ เออแสดงว่ายังแต่อ้ายก็บ่ต้าเนาะยังบ่ทันกินเนาะ
โดย
ก็เพาะถามหาอ้ายข้าวเช้าบ่ทันกินแท้มื้อนี้
เสร็จ
เช็ดบัดนี่
ออกเด้อออกเด้อด้วยออกแม่
มันสิตีกันแล้วบัด
เดี๋ยวออกแม่มันคูดเลยนะ
เชื่อจะมาป่า
เออ
เรือมาป่า
แมวก็หมาหมาก็แมว โอ้ ไหวหน่อยก็เก่งพอแล้วเนาะ
โดดมาโดดคืน
มันสิตบฮอดหมาโห
โดดมาโดดคืน อันตราย
โอ้ ไปไปฉันไอ้เมื่อป้าก่อนไป
เลย
เนาะไปนั่นแหละเบิ่งน้องดีๆเด้อ อย่าให้ออกทางนุหลายได้เฮ้ย ย่านรถล่างคนแหล้วมันหลายทางใหญ่ ผู้ใดออกทางนะใส่สูตรนายบอกรถแป้สองรถอ่า
ลำ
ไปโอเคฉันน้องเอาสบายดีสบายดีโดย ไปไปพี่น้องไป
จับมาบอกแมว
เนาะ เดินทางกลับบ้านกลับช่องซะก่อนพี่น้องเลย ต้องหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ เป็นวัดได้พี่น้องไอ้ทางโมเยเองก็ได้วัดท่านมาเมื่อเช้านี่ อ่าเป็นมูกเนาะอ่ามูกไหลไข่ย่อยโอ้ยประชัน ที่มาสร้างเป็นแท้นี่เนาะ หายใจก็ยากพี่น้องเลย เหมือนอ่าเป็นยังละ <sighs> ชวนหมอต้าเพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำก็แล้วแนวนี้บ่ได้แล้วพี่น้องเลย <sighs> คือว่าทั้งเขาบ่เชนกับไปธาตุพูนพี่น้องนี่เนาะ อืมมีแต่บางอย่างโอ้ย ฮ่าเถอะ ทางไหนต่อบัตรที่นี่
แล้วนะ
ไปไปบัตรที่นี่
ออกได้รถเรียนเหยียบพี่ตมใช่ได้เฮ้ย
เมื่อป้าก่อนเด้อ
ตาสุกแล้วต้องบุญมีเด้อ
ฮึบ
นี่ต้องใส่เลขสอง
ชั่ว อ่า
คือแมวนี่รถกันพี่น้องเอ้ยลายช่วยอยู่
ลายคือเสือนี่ไม่ทันเนาะ ข่อยมีเนี่ยสิมาเว้าสู่เจ้าพังแล้วว่าได้บาดนี้อุกอังข่อยกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ
ยังเรียบไป ว่าแล้วพี่น้อง
อ่า
แต่แนวมันบ่แซ่บเนาะบ่รับไป ว่าจังนั้นเนาะว่าไปตายแบบอุกใจมันแท้
โยน่ะเนาะ
ไม่เอานะ
อ่า
ว่าเลยเนาะเอาโทรศัพท์
อ่าเอาเอาคลิปอันนี่นะนางเบิ่งคลิปไอ้เตียงแล้วเรื่องไอ้อาจก็เว้ยบัวคำป้าบัวคำนั่น
อื
อ่าเพิ่นก็พอดีว่า
ม
เด็กชื่อว่าอย่างใดเนาะอ่ะเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย ก็เจ้าเห็นมุดแล้วว่าซั่นเนาะขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ก็เจ้าเห็นมุดแล้วบ่ท่ามึงเอาลงซ่อง ดอกว่าซั่นซ่องเบาเตียงก็เจ้าติดตามลายก่อนซ่อง มึงอีก
เออเนาะก็
อ่า
ก็เจ้าบ่ได้บอกเพิ่นบ่ว่า เอฟ ซี เพิ่นน่าสิเห็นแล้วในช่องบ่เตียงสินะแต่ว่าเจ้ากำลังเห็นเนาะ
อ่า แม่นแล้วก็ยังบ่เบิดอีกได้บ่ตาเอ้ยว่าซั่น บ่มีปัญญาเฮ็ดซ่องตัวเองเศร้าสาเว้าหยังเนาะ คน หน่อย หน่อยทฤษฎีว่าซั่นอ่า
โอ้น้อยทฤษฎี
แม่น
เป็นดอกกำลังใจเด้อ
เนาะเอาเว้าไปความสุขของเพิ่น
เออเห็นบ่ ทางพระอาจารย์เพิ่นบอก อ่าอย่าเพิ่นแล้วซั่นเนาะอัน อ่าจังใดคำคำเว้าคำมานินทาหรือว่า อ่าคำดราม่าของเพิ่นนะเป็น
คำด่าของคุณคือรายได้ของเราเนาะอาจารย์ละว่าอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่า อ่า เอาเฮาเฮาเฮาสิห้ามบ่ให้เพิ่นเว้าบ่ได้ อย่าเพิ่นเป็นหยัง
พอแล้วก็ความสุขของเพิ่นปล่อยเพิ่นไปว่าซั่นซะ
ความ เพราะว่าสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะคำว่าสาธารณะนี่ผู้ใดอยากเว้าหยังก็เว้าผู้ใดอยากมิ่นหยังก็มิ่นคือไอ้อาจกับเอื้อยเล่านี่
เนาะ
เราผิดกันปึ๊บ ถ้าผิดกัน ในเราสองคนโดยที่บ่มี อ่าผู้ใดถ่ายคลิปโดยที่บ่ได้ออกช่องไผโดยที่บ่บ่มีไผฮู้นี่ก็บ่มีคนด่าเราเลย
บ่มีไผจักอีก
ก็ฮู้สองคนแม่น
อ่า
ถ้ามีผู้ถ่ายคลิปปุ๊บเนาะอ่าเว้าออกที่ปุ๊บคนเห็นทั่วโลกคือไอ้เตียงละว่าแหละอ่าชุมเต้าต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดในสิ่งที่อ่าคำติคำชมเนาะมีผู้ฮักก็ต้องมีผู้ชัง
เนาะ แม่น
อ่านี่คือกันนี่อ่ามีผู้ฮักแล้วก็มีผู้ชังอ่าก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
เนาะฮะปล่อยวางคือเว้าแหละนี่ก็มาเว้าสู่เจ้าฟังสิดอกเอ้ยว่าคือมาเว้าคักเว้าแน่แท้
เออ
อ่าคนเฮากินข้าวพามาหัวใจคือกันเด้นี่ว่าซั่น
เสียใจแล้วบ่
<laughs> บ่ให้เหลือใจให้ข่อยเนาะ
เออก็ถามว่าเฮาอ่านแล้วเฮาบั่นทอนจิตใจบ่เฮารู้สึกว่าใดกะกะบ่มีผู้ใดดอกแบบว่าเออ
เอ้ ย เห็นหมู่เว้าหมู่ด่าแต่บ่คิดเนาะ
เห็นเห็นเห็นเว้าแล้วแบบเออมันก็คิดแต่ว่าให้คิดได้แต่ว่าเออก็อย่าเขาเด้นะอ่าคิดคิดได้แต่ว่าเออก็อย่าเขาอ่าคือคือคือพระอาจารย์เพิ่นบอกนั่นแหละ
อืม เออ คืออาจารย์ว่าแหละดราม่าของเขาคือเงินของเฮา
เออก็อย่าเพิ่น อ่าจักจักมันสิจักมันสิ
แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นว่ามาก็เฮาก็มีแนวว่าต่อ
จักว่าแม่นเงินบ่ จักว่าแม่นเงินบ่แม่นเงินก็บ่จักแต่ว่ามันเฮาเฮาสาธารณะเด้
อืม อืม
สาธารณะเด้เฮาเฮาเฮาเปิดสาธารณะเนาะแต่สิว่าแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นเออเพิ่นอาจจะคิดแบบนี้ในมุมมองของเพิ่นเด้นะ
โดย
อ่าแต่เฮาอาจจะเบิ่งในมุมมองของเฮาอ่า
แม่น
หรือว่าผู้เพิ่นอยากเบิ่งในช่องเฮาเพิ่นก็เบิ่งผู้เพิ่นเห็นแล้วในช่องบ่เตียงเพิ่นบ่อยากเบิ่งก็อ่าแล้วแต่เพิ่นเด้นะอ่านี่ก็อยากให้เพิ่นผู้บ่ทันเข้าใจผู้เพิ่นมิ่นคือนี่แหละนะอ่าบ่บ่ต้องแบบว่าไปซีเรียสแบบหัวแบบปวดหัวขนาดนั้นดอกนะ
แม่น บาง แม่นบางทีเนาะอ่าบางทีเพิ่นเห็นอยู่ในช่องไอ้เตียงแต่ว่าเออเพิ่นอยากฟังคำเว้าเฮาว่าเออเกี่ยวความคิดความเห็นแนวใดเพิ่นก็เบิ่ง
อืม แม่นว่านี่คืออ่าเฮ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 าก็เบิ่งในส่วนของเฮาซี่นะอ่าคือกันกับเบิ่งคือกันกับฟังเพลงแหละฟังจบแล้วก็จะฟังก็ฟังอีก
อ่า แม่น แต่ แม่น
อ่าอยาก
นั่นล่ะ
บ่อยากฟังแล้วก็ฟังเพลงใหม่นี่ก็อ่าบ่อยากเบิ่งทางช่องเจ้าเบิ่งทางช่องไอ้เตียง
อืมก็
อยากเบิ่งช่องไอ้เตียงเบิ่งช่องข่อยก็ได้ข่อยก็มีอยู่
เออก็ก็บ่ได้ว่าหยังเนาะเออ
เออว่าอยากได้พี่น้อง
โอ้ย
ก็ดีแล้วเนาะที่ว่ามีหลายคนเข้ามามิ่นเนาะเข้ามามิ่นแล้วก็สิเฮ็ดให้อ่า เอ ไอ เนาะเพิ่นก็อ่าสิสิเปิดได้เด้ก็สิขึ้นฟีดได้เด้เออก็สิขึ้นฟีดแน่
ดันเนาะอ่าดันให้ขึ้นฟีดว่าซั่นซะ
อันนี้คือข้อดีของคนมิ่นเนาะอ่ามิ่นทั้งลบกับมิ่นมิ่นทั้งลบก็ดีกันมิ่นทั้งบวกก็ดีกัน
อืม
อ้าวเพราะว่าถ้ามิ่นทั้งลบปุ๊บยิ่งมีดราม่าบัดนี้มีดราม่าปุ๊บนี่มันก็สิขึ้นฟีดได้
แม่น
อ่าอันนี้คืออ่าบาวต้าก็จำคำที่พระอาจารย์เพิ่นสอนเนาะ
อ่า
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีผิดและมีถูกเนาะอ่ากับบ่ผิดเสมอไปและกับบ่ถูกเสมอไปพี่น้องเนาะ
แม่น
อืมเอาไปยังแล้วบัด
เด้นะเฮ็ดหยังอะนะอย่างอยู่บัดที่นี่
เอาเราสิขับรถ
เฮ้ยโอ้ยเราสิเข้าวัดผิดทางนี่
บ่โอ้ย
<laughs>
แต่จังว่า ไอ้เนี่ยอ่าความคิดของเพิ่นมันก็ถูกแบบ มุมมองของเพิ่นเนี่ยนะ
แบบของเพิ่น
อ่าอ่ามุมมองเฮาเฮาก็ถูกในมุมมองของเฮา อ่าต่างแต่ว่ามันคิดบ่คือกันแล้วก็อยู่คนละจุดเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะอ่า
แม่ ไปไปอย่าบอกอย่างไรเขาก็ได้เนาะ
เออถ้าได้เว้าแล้วมันจะ
เออมันเด็กเงาเนาะอยากอธิบายชัดเจนได้พี่น้องเลย
ยาว ยาวเลยพี่น้องเนาะ
เอ้ยได้ก็ยาดอกขอแต่ลงไปนี่กินข้าวแล้วมีแห้งก็ ไปต่อได้แล้วพี่น้องเลย <laughs> หาว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะ พอหลายแล้วจะมันซีเรียสเติม หามีแต่ซ้ำนี่ละพี่น้องเนาะทั้งเอ่อเฮือนน้องบุญทวีกับเรื่องบล็อกแล้วก็ป้าไว้ก่อนเนาะมื้อหน้ามื้อไหนยังต่อกันใหม่มันแดดแห้ง
โอ้แดด ว่าชวนนอกประเทศตอนแดดดราม่าอีกแล้ว
อ่า
โอ้ยทำได้เฮ็ดก็บ่ได้เบิ่งไปสั่งว่าซั่นเนาะบ่เฮ็ดอีกแล้ว
เออ โอ้ยเบิ่งแดดเบิ่งฝนบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก่อนก่อนพี่น้อง
พักผ่อนเช้าเมื่อยเช้ามีแห้งซะก่อนเนาะ
อืม
ฮะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวล่ำลาซะก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเวลาพี่น้องเนาะ
เออ
อ่าว่ามวนนอนหูดึงใดก็ได้พี่น้องเอ้ยฮะลิ้นพันกันคือว่าต้าว่าเลยเด้ เอาลาก่อนพี่น้องสบายดีสบายดี